สวัสดียามเช้าตรู่ครับพี่น้องขณะนี้ที่ซันดาฟาร์มเป็นเวลา7 โมงเช้านะครับ7 โมงเช้า ก่อนจะเดินทางไป ประชุม ลูกศิษย์นะครับ เก็บภาพมาฝากพี่น้องสักคลิปหนึ่งก่อนนะครับเช้านี้เช้าอันสดชื่น อากาศเช้านี้18 องศาที่ซันดาฟาร์ม ปล่อยควายออกมากินหญ้านะครับเนื่องจากน้องเบิร์ตมาช่วยงานมาช่วยดูแลควายให้ ก็ได้มีโอกาสปล่อยมาให้เขาได้กินหญ้าเนาะตั้งแต่เจ้าชาญออกไป ผมก็ปล่อยให้กินหญ้าบริเวณข้างๆบ้านนา ของพี่ชาย ก็กินอยู่ได้ประมาณ 4-5 วันนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่25แล้วก็แสดงว่า20 วันไม่ได้กินหญ้าสดเลย ก็ วันนี้ดีใจนะครับควายดีใจมากวิ่งกัน สดชื่นเลยครับเนี่ยหญ้าสวยเลยครับพี่น้อง พี่น้องเห็นความสวยของแปลงหญ้าผมไหมครับ ไม่ใช่หญ้าธรรมดานะ ข้าวพี่น้องข้าวที่ว่า มัน ข้าวเรือนะมันสุกกำลังเขียวเขียวเหลืองๆเลยพี่น้องผมไม่สามารถจะโฟกัสให้พี่น้องดูได้เนาะ ซูมไม่ถึง เดี๋ยวพี่น้องดูนะครับเนี่ยมันมีข้าว โอ้ยสมบูรณ์มากเลยครับเม็ดก็จะเป็นสีเหลืองๆบ้างเขียวๆบ้าง ควายก็พอเดินคว้ากินกันเลยแหละครับตอนนี้ นะ ผมจะน้องเบิร์ตมาช่วยดูแล6 วัน เสร็จสิ้นวันที่29นะครับ25 26 27 28 29 25 26 27 28 29 5 วันดินะ5 วัน วันนี้วันที่25เนี่ย5 วันนี้ คิดว่า กับที่20 ไร่เนี่ยครับน่าจะเตียนนะ ตรงนี้20 ไร่นะครับที่ปล่อยวันนี้ หญ้าเยอะมากเลยครับเขียวขจีเลย น้ำยังพื้นดินยังไม่แห้งนะครับ แต่หลังจากควายกินเที่ยวนี้5 วันแล้วคาดว่า ถ้ามันยังไม่เตียนเนี่ยถ้ายังไม่หญ้ายังไม่เตียนไม่อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมกลับมาผมก็จะปล่อยจนเตียนนะครับปล่อยจนเหลือแต่ดินเลยเดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่น้องดู ครั้งที่ผมมาปล่อยเองนะ เดี๋ยวผมจะปล่อยเองด้วยนะครับผมจะปล่อยลงเองด้วยก็ จะต้องเอาให้แห้งไปเลยเอาให้เตียนไปเลย เพราะดินเริ่มจะแห้งแล้วหญ้าก็จะงอกช้าแล้วทีนี้ เราต้องกอบโกยก่อนเนาะต้องตักตวงก่อนจังหวะนี้ ถามว่าตรงนี้ ผมปล่อยเองได้ไหมได้แล้วครับเพราะว่าล้อมรั้วไว้แล้ว เนี่ยน้องสมคิดมา มาช่วยล้อมรั้วลวดไฟฟ้าไว้ครับมาช่วยล้อมลวดไฟฟ้าไว้แล้วมัน ไม่สามารถจะมองเห็นได้เพราะว่ายังไม่ได้ผูกพลาสติก ตอนนี้น้องเบิร์ตกำลังผูกพลาสติกอยู่ครับ เนี่ยควายจะกินอิ่มเลยแหละครับพี่น้องวันนี้เนี่ยผมคาดว่า เขาจะกินถึงขนาด ขี้ไหลก้นแน่นอนครับขี้ไหลก้นแน่นอน แล้ว พื้นที่20ไร่เนี่ยนะครับพื้นที่20ไร่นี้คาดว่า5วันนี้กินไม่หมดนะฮะกินไม่หมด ผมคงจะต้องมาปล่อยอีกสักประมาณ 3-4 วันนะครับ 3-4 วันถึงจะเตียนต้องเอาให้เตียนเลยครับบังคับกินให้เตียนแปลงนี้ นะ นี่แล้วก็เดี๋ยวพอหมดแปลงนี้นะครับพอหมดแปลงนี้ผมก็จะต่อไปแปลงที่ว่าผม ล้อมไว้เป็นที่ของผมเองนั่นนะครับ ที่ผมเองตรงนั้น ก็จะกินไปได้โน้นะครับถึง อะไรอะประมาณ กลางเดือนมกรานะครับกลางเดือนมกราก็จะสลับมันมีแปลงรออยู่แล้วครับ มันมีแปลงรออยู่ฝั่งนี้อีก 30-40 ไร่นะครับ 30-40 ไร่แล้วก็ คือรวมๆแล้วทางนี้ประมาณ90 ไร่นะครับ รอให้ข้าวมันขึ้นก่อน ฝั่งนี้ผมยังไม่เอาควายมาปล่อยรอให้ข้าวมันขึ้นให้ออกรวงก่อนนะครับข้าวเลื้อ นะ ข้าวที่ เขา มันงอกขึ้นมาใหม่จากลำต้นที่มันยังไม่ได้เกิดรวงนะครับมันจะเป็นข้าวรวงเล็ก รอให้ข้าวขึ้นมีรวงเป็นน้ำนมแตกเป็นน้ำนมค่อยปล่อยควายมากิน โอ้มันจะสุดยอดเลยนะพี่น้อง นี่ถ้า ปกติถ้ามีคนช่วยเลี้ยงนี่ก็จะ ทุ่นไปได้เยอะเลยครับจะทุ่นไปได้เยอะตอนนี้ก็กำลังหาคนช่วยเลี้ยงอยู่ นะแต่ฝั่งเนี้ยผมปล่อยเองได้นะผมดูแลได้แต่ถ้ามาฝั่งนี้จะต้องมีคนช่วยครับมาฝั่งนี้จะต้องมีคนช่วยดูแลเพราะว่ามันกว้างพื้นที่มันกว้างแล้วก็มันมีนาหลานชายกำลังปลูกข้าวกำลังงามอยู่ตรงโน้นนะครับตรงต้นมะม่วงแถวนั้นนะ เขาปลูกข้าวอยู่ประมาณ15 ไร่15 หรือ 20 ไร่เนี่ยครับประมาณนั้นหรือ20 กว่าก็ไม่แน่ใจ นะเราต้องคอยต้องล้อมลวดไฟฟ้า อย่างดีทางโน้นนะต้องเอาหม้อแบตลง เดี๋ยวอัปเดตให้พี่น้องดูเรื่อยๆนะครับเรื่องแปลงหญ้าในวันนี้วันแรกก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์หน่อย น้องเบิร์ดกำลังผูก พลาสติกอยู่นะครับ โอเคครับเก็บบรรยากาศโน่นดูไข่ขาวเล่นกับ บัวหลวง ไข่ขาวนี่มาลูกมาไข่ขาว เล่นกับน้องครับวิ่งเล่นกันแต่เช้าเลย วิ่งเล่นหยอกน้อง โอเคครับพี่น้องเอาบรรยากาศดีๆมาฝากพี่น้องแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ